และคลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการเลี้ยงช้างแคคตัสกันค่ะ นี่คือแคคตัสสายพันธุ์ช้างหรือคอริพันธา ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ลักษณะของช้างแคคตัสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือผิวเกลี้ยงๆนะคะ แล้วก็มีหนามที่ เหมือนกับ งาช้างนั่นเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นแคคตัสที่ให้ดอกสวยมากอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ สีดอกก็จะมีสีเหลืองและสีชมพูนะคะ ปัญหาที่เกิดกับช้างแคคตัสที่เราพบบ่อยก็คือ ราสนิมนะคะ เพราะฉะนั้น ดินจะต้องแห้งแดดจะต้องพอดีพอเหมาะนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อเรื่องราสนิมค่ะ การรับเข้าบ้านครั้งแรกจะมีวิธีการดูแลยังไง เรื่องแรกนะคะ การให้น้ำ เพื่อนๆไม่ต้องใจร้อนรีบร้อนที่จะให้น้ำนะคะ เราจะรดน้ำเมื่อดินแห้งสนิทดี วิธีการทดสอบก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นคือใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปดึงขึ้นมา ถ้ามีดินที่ยังชื้นๆติดปลายไม้มาอยู่ อันนี้ยังไม่สามารถที่จะรดได้นะคะ เพราะว่าความชื้นยังเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ บางทีทางร้านขายเขาอาจจะเพิ่งให้น้ำไปใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังจะไม่รดถ้ายังชื้นอยู่ แต่ถ้าเราทดสอบดูแล้ว ดินแห้งสนิทก็สามารถที่จะรดน้ำได้เลยค่ะเพื่อนๆ การรดน้ำก็ รดชุ่มไปเลยนะคะ เมื่อดินแห้งสนิทดี การให้น้ำในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องควบคุมให้ดีสักหน่อย เพราะว่าถ้าช่วงที่โดนละอองฝนเนี่ย เราควรที่อาจจะให้น้ำห่างไปอีก เพราะว่าความชื้นในดินก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ การให้แดดนะคะ เราจะต้องให้ช้างเนี่ยได้รับแดดยาวๆ ชั่วโมงให้เยอะที่สุด แต่ว่าภายใต้การ กรองแสงด้วยสแลนแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแดดช่วงเช้าไม่เกินเที่ยงก็พอค่ะ ส่วนตัวนกนะคะ ตรงที่ตั้งวางไว้นี้ แดดอยู่ที่ประมาณ 7-8 ชั่วโมง ก็จะตั้งวาง รวมกันกับ แคคตัสที่เป็นผิวเกลี้ยงทั้งหลายนะคะ พวกอิลูสมุหรือว่าแอสโตก็สามารถตั้งวางด้วยกันได้ค่ะ พวกที่ผิวเกลี้ยงๆเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการให้ปุ๋ยนะคะ มาถึงเราเนี่ยแน่นอนค่ะ ต้องให้ปุ๋ย ก็ นำหินหน้ากระถางออกแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยลงไป เดี๋ยวเราก็จะ กลบเหมือนเดิมนะคะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยปีนึงเนี่ยเราจะใส่แค่ 2 รอบพอ ช่วงของการเปลี่ยนดินกับช่วงระหว่างกลางปีนะคะ ก็คือ 6 เดือนครั้งหนึ่ง เราก็จะให้ปุ๋ยแคคตัสนะคะ ปุ๋ยที่นกใช้จะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็ ออกฤทธิ์ได้ยาวๆ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่บ่อยนะคะ เพราะว่าเสน่ห์ของแคคตัสอีกอย่างหนึ่งคือ เขาจะไม่ได้ชอบสารอาหารที่มากเกินไป เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกินมันนะคะ ค่อยๆซึมสารอาหารเข้าไป จากนั้นก็เป็นสตาร์เกิลจีค่ะ อันนี้คือนกเน้นเลยนะคะ ถ้าเป็นแคคตัสสายพันธุ์ช้างเนี่ยจำเป็นมากต้องใส่สตาร์เกิลจี เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะคะ เพี้ยแป้งเพี้ยหอยเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หินโรยหน้ากระถางอันใหม่ลงไปนะคะ อันเก่าไม่สวยแล้วนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็สบายตาของเราเอง แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้หินอันเดิมนะคะ ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน ปุ๋ยและสตาร์เกิลจีจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่า ถ้าอยู่ด้านใต้หินโรยหน้ากระถางนะคะ ถ้าเราโรยไว้ด้านบนเนี่ย ฤทธิ์ของเขาเนี่ยจะลดลง เพราะว่าจะต้องโดนแสงโดนอะไรเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น เอาไว้ชั้นใต้หินโรยหน้ากระถางค่ะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของ ดินนะคะ ดินเนี่ยดินปลูกนะคะ ก็เป็นดินปลูกแคคตัสทั่วไปเลยค่ะ ก็ส่วนผสมก็ มีสูตรเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆหาซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ จะหาซื้อตามร้านขายแคคตัสก็ได้นะคะ ดินเฉพาะแคคตัสเนี่ยจะต้องโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะ ถ้าเราปลูกด้วยดินสำหรับปลูกแคคตัส วิธีการเลี้ยงการดูแลนะคะ ก็จะง่ายกว่าการใช้ดินทั่วไปค่ะ เพราะว่า น้ำก็จะซึมลงไปเร็วนะคะ ไม่อุ้มความชื้นนั่นเอง แล้วก็จะช่วยลดความเสี่ยงของอาการรากเน่าได้ด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกไปครบ 1 ปีแล้ว ต้องเปลี่ยนดินนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รับสารอาหารใหม่ๆในดินใหม่ด้วยนะคะ ดินเก่าเนี่ยสารอาหารก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นควรจะเปลี่ยนดินอย่างน้อยทุกๆ 1 ปีค่ะ ปัญหาที่สำคัญของการเลี้ยงช้างแคคตัสก็คือราสนิมนะคะ สิ่งที่จะช่วยลดราสนิมได้ก็คือ แดดจะต้อง ยาวๆนะคะ พอดี แล้วก็ สถานที่ตั้งวางเนี่ยควรจะโปร่งนะคะ ไม่อับชื้น ดินปลูกก็ควรที่จะเป็นดินปลูกแคคตัส แล้วก็หมั่นเปลี่ยนทุกๆ 1 ปีก็จะช่วยลดราสนิมได้ค่ะ ทำได้แบบนี้เราแทบไม่ต้องใช้ยาอื่นช่วยเลยนะคะ
เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ